สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับพบกับช่องละครไทย channel นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอสวัสดีวันเด็กล่วงหน้าด้วยนะฮะ ก็วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 12 มกราคม 2567 นะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์นะฮะ ตรงกับวันเด็กแห่งชาตินะครับ ก็วันนี้จะมาเจาะลึกนะครับ ละครลูกผู้ชายไม้ตะพดนะครับ แต่จริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรมากอยู่แล้วฮะ แต่ว่าถ้าถามว่าเฮ้ยทำไมต้องมาเจาะลึก แต่ผมมองว่าเรื่องนี้ดีนะ รีเมคออกมาดีนะ ผมไม่เคยดูละครรีเมคเรื่องไหนที่ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคอ่ะ แต่อย่างน้อยๆฮะ อย่างน้อยๆนะ มันก็ อย่างที่เราเห็นนะ เป็นของช่อง 7 ถ้าเป็นช่องอื่น ช่อง 3 อย่างเนี้ย ผมต้องคิดแล้วคิดอีกแล้วว่าเฮ้ย ถ้าช่อง 3 เนี่ย ลูกผู้ชายไม้ตะพดมารีเมคเนี่ย มันจะเป็นยังไง แต่ยังดีครับที่เป็นช่อง 7 ดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับ แต่ผมไม่นับรีเมค ไม่นับตอนที่ทำครั้งแรกปี 28 ผมไม่นับนะ ผมจะนับตอนที่เขามารีเมคช่วงปี 53 หรือ 54 ผมจำไม่ได้ แต่อันนั้นก็ถือเป็นเวอร์ชันที่ดีเหมือนกันนะครับ แต่เวอร์ชันนี้เนี่ยผมเห็นตัวอย่างแล้วก็โอเคนะท่าบู๊ดีสวยดีนะฮะ แล้วก็ชุดที่ลูกผู้ชายไม้ตะพดใส่เนี่ย ผมมองว่าไม่ได้ต่างจากเวอร์ชันเดิมหรอกนะ ยังเป็นความเป็นเวอร์ชันเดิมอยู่นะครับ แต่มันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงเนี่ย มันก็ ค่อนข้างเยอะนะ จากที่ผมเห็นใน ทางช่อง 7 เขาปล่อยมานะครับ แต่ผมไม่สามารถปล่อยให้ดูได้นะครับ ตัวอย่างนะ ไปดูเองแล้วกันใน YouTube ของช่อง 7 เขานะครับ พิมพ์ว่าลูกผู้ชายไม้ตะพดเดี๋ยวก็เจอแล้วนะครับ ผมไม่สามารถเปิดได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ของทางช่องเขาเนาะนะครับ แต่ถ้าจะพูดกันโดยรวมนะครับ ว่าอาจจะเป็นรีเมคที่ดีไหม ผมมองว่า ผมแล้วแต่คนดูดีกว่านะครับ แล้วแต่คนดูดีกว่านะว่าคุณผู้ชมชอบไหม แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมชอบนะ การรีเมคครั้งเนี้ย เพราะว่าอะไรมันเหมือนรีเมคแก้อะเหมือนเอาของที่เสียแล้วกลับมาทำใหม่อ่ะ นะ แต่ครั้งนี้เนี่ยผมเห็นความเป็นแฟนตาซีเยอะมาก CG ดีมากนะ CG ค่อนข้างดี โอเคเลยแหละนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ไปดูกันเองนะ ตัวอย่างของ ลูกผู้ชายไม้ตะพดนะครับ ก็น่าจะได้ชมกันในปีนี้แหละนะครับ ปี 67 นี้แหละนะ เสียงผมเองก็ยังไม่หายดีนะ ตั้งแต่ ทำคลิปแรกไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ก็ พรุ่งนี้วันเด็กนะ ก็ขออวยพรให้น้องๆนะครับ เด็กๆมีแต่ความสุขนะครับ ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่ามัวแต่เล่นนะ เป็นเด็กดีให้กับพ่อแม่ด้วยนะครับ พ่อแม่คือพระในบ้านของเรานะฮะก็อยากให้น้องๆเติบโตมานะครับ มีอนาคตที่สดใสนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าไปมัวเมากับยาเสพติด อันที่สองการพนันอันนี้อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเลยนะครับ เพราะว่าการพนันเนี่ยไม่ได้ทำให้เรารวยเลยนะครับทำให้เราจนเอาจนเอาแล้วน้องๆคิดดูนะครับ ว่าการพนันที่ออกข่าวทุกวันเนี้ย พวกมันไม่รู้หรอกว่า พรากชีวิต เด็กไทยไปกี่คนแล้ว โดยเฉพาะเด็กต่ำอายุ 15 เนี่ยนะครับ ค่อนข้างเยอะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันเด็กทั้งทีนะขอให้โอวาทน้องๆหน่อยนะครับ ตอนทิ้งท้ายอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยเกิดข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปของเรานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ